ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง แล้วก็เอาใจหยุดไปนิ่งๆ ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7นะจ๊ะ หยุดใจอย่างสบายสบาย ทำความคุ้นเคยเอาไว้ กับศูนย์กลางกายฐานที่7 ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ทำความคุ้นเคยเอาไว้ให้ได้ทุกๆวัน ให้ได้ตลอดทั้งวันทุกวัน ตลอดไปนะจ๊ะ แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดในกลางดวงใสๆ หรือตรึกนึกถึงองค์พระใสๆ หยุดอยู่ในกลางองค์พระใสๆ ถ้าเราจำภาพ ที่ได้ฉายให้ดูบนจอ คือภาพองค์พระที่อยู่ในกลางดวงใสๆ ถ้าจำภาพนี้ติดตาติดใจได้นะ แล้วก็น้อมเอาภาพนี้เนี่ย ไว้ในกลางกาย แล้วก็ประคองใจของเรา ให้หยุดให้นิ่ง อย่าให้ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น นิ่งนิ่งใสใส จับภาพองค์พระ กลางดวง ที่เราจำได้บนจอนะ ทำความคุ้นเคยเอาไว้ให้ดี ให้ใสให้ชัดเจนขึ้นมาให้ได้ เหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก แต่ว่าอย่าไปบีบอย่าไปเค้นอย่าไปบังคับ ให้ใจของเราเห็นขึ้นมา ใช้ความจำเอา ความทรงจำเหมือนเราจำภาพ วัตถุสิ่งของที่เรารักที่เราคุ้นเคยได้ จำมาธรรมดาเท่านั้นเองจำเอาไว้ ให้มันติดอยู่ในใจ ถ้ามันแวบไปคิดเรื่องอื่นก็ดึงกลับมาใหม่ ก็ฝึกฝนอบรมตนของเราไปอย่างนี้นะ ใจจะได้อยู่กับเนื้อกับตัว แล้วเราก็ได้เรียนรู้แล้วว่าภาพสุดท้ายของชีวิต มีความสำคัญมาก ในชีวิตใหม่ในปรโลก ถ้าผ่องใส ไม่เศร้าหมอง สุคติก็เป็นที่ไป แต่ตรงกันข้ามกัน เศร้าหมองไม่ผ่องใส ทุคติก็เป็นที่ไป จำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอะไรไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร แต่ต้องจำตรงนี้เอาไว้นะลุงนะ มันสำคัญทีเดียว บทสรุปของชีวิต มันจะมาฉายเห็น ตอนที่เรานอนอยู่บนเตียงคนป่วยนั่นแหละ ซึ่งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ สักวันหนึ่ง เราจะต้องไปถึงณจุดตรงนั้น ฝึกให้มันชำนาญให้มันคุ้นเคย จะเป็นภาพสุดท้าย จะเริ่มต้นด้วยภาพอะไรก็ตาม ความดีสลับความชั่ว บางช่วงความดีมาก ความชั่วน้อย บางช่วงภาพของความจำชั่วมาก ความดีน้อย จะสลับสับเปลี่ยนกันยังไงก็แล้วแต่ แต่ตอนสุดท้าย ภาพสุดท้ายต้องสุขใส ต้องเป็นภาพของพระรัตนตรัย หรือสัญลักษณ์ของพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธรูปก็เป็นสัญลักษณ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดวงธรรมใสๆก็เป็นสัญลักษณ์ของ พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภาพพระสงฆ์ อย่างมหาปูชนียาจารย์พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราก็ดี หรือองค์พระใสๆที่ละเอียดก็ดี ก็แทนสังฆรัตนะ นั่นเราจะเป็นบทสรุปของเราดีทีเดียว แล้วก็ถ้าหากเราทำบ่อยๆจนคุ้นเคย วันหนึ่ง ใจเราหยุดนิ่งในสนิท ภาพนี้จะปรากฏชัดขึ้นมาเลยในกลางกาย ก็คือกลางใจของเราในศูนย์กลางกายนั่นแหละ ชัดจนกระทั่งเหมือนเรา ซีล็อกภาพนั้นนะเข้าไปไว้ในใจ ก๊อปปี้เข้าไปจำลองเข้าไป นิ่ง ถูกส่วนเข้า เราจะเข้าถึงความสุขที่แท้จริง อย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต คือใจมันจะโล่งมันจะขยาย ไม่คับแคบเหมือนเดิมไม่ทึบไม่ตื้อไม่มืด ไม่อึดอัดไม่คับแคบ ไม่ทึบไม่ตื้อไม่มืดไม่อึดอัดไม่คับแคบ มันจะขยาย ใจยิ่งขยายยิ่งโล่งยิ่งโปร่งยิ่งเบาสบาย ความสุขก็จะยิ่งพลั่งพลูออกมา ความสุขก็คือความสบายกายสบายใจ คือกายมันก็ไม่ปวดไม่เมื่อย ไม่กระสับกระส่ายไม่ทุรนทุราย มีแต่ความสบาย ระบบประสาทกล้ามเนื้อมันมีชีวิต มีชีวาทีเดียวแหละ มันสดชื่นขึ้นมา ร่าเริงขึ้นใจก็ขยายสบาย คือมันเลยความโล่งไปอีก เลยความโปร่งไป สบายสบายไปทั้งเนื้อทั้งตัวทีเดียว ไม่แคบ มันโล่งมันว่าง ภาพองค์พระและดวงธรรมก็จะชัดใสแจ่ม ยิ่งสบาย ใจก็ยิ่งบริสุทธิ์ ยิ่งบริสุทธิ์ก็ยิ่งหยุด ยิ่งนิ่ง ยิ่งนิ่งก็ยิ่งดิ่งเข้าไปไม่หยุด เข้าไปในกลางของกลางเข้าไปเรื่อยๆ ภาพนั้นก็จะขยายออกไป มีภาพใหม่ขึ้นมา คล้ายกันแต่ไม่เหมือน เป็นองค์พระองค์ใหม่ที่ มีชีวิตมีจิตใจ ไม่กระด้าง สว่างไสว ใสเกินใส เกินความใสใดๆในโลกคือใสกว่าเพชร สวยเกินสวย เราประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ งามไม่มีทิฏฐิเลย ไม่ได้เป็นแก้ว ทึบๆแต่ว่ามันนุ่มนวล เป็นกายเพชรอย่างนั้นกายเพชรที่สุขใส มีชีวิตจิตใจขยาย ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตลอดเส้นทาง สายกลางภายใน ยิ่งผ่านกันมาเท่าไหร่ กายใจของเราเนี่ยยิ่งประณีต ยิ่งบริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆบริสุทธิ์ขึ้นไปเรื่อยๆสุขใสขึ้นสว่างไสวขึ้น มันจะเป็นอย่างนี้นะลูกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องฝึกเอาไว้ ถ้าเราอยากจะ รู้จักว่าความสุขที่แท้จริงเป็นอย่างไร ต้องทำใจให้หยุดนิ่งนี่แหละ ถึงจะรู้จักถึงจะเข้าถึง เพราะความสุขที่แท้จริงไม่มีในที่อื่น มีในหยุดในนิ่งเท่านั้นแหละ สมดังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่ง ไม่มี เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ฝึกหยุดฝึกนิ่งให้ใจใสๆคิด ให้เราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ดังที่ได้กล่าวเอาไว้เบื้องต้น หยุดอย่างเดียวถึงจะเข้าถึงได้ แต่ใจไม่หยุด ก็เข้าถึงไม่ได้ ฉะนั้นเบื้องต้น จะต้องหยุดใจให้ได้เสียก่อน ต่อจากนี้ไป ขอให้ ลูกทุกๆคน เอาใจนำมาหยุด อยู่ที่องค์พระ กลางดวงแก้ว ซึ่งเป็นภาพ ที่ปรากฏบนจอแล้วเราจำกันได้นะ หยุดนิ่งนิ่ง อย่างสบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส อย่างนี้แค่นี้เท่านั้นนะจ๊ะ แล้วก็ให้อยู่กับพระรัตนตรัยในตัวอย่างนี้ทั้งวัน เพราะฉะนั้น ตอนนี้ หยุดใจไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ที่กลางองค์พระ มองตรงปลายเกศของท่านลงไปเลย เกศดอกบัวตูม ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม บนพระเศียร ที่มีเส้นประสกหรือเส้นผม ขดเวียนเป็นทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกานะ เรียงรายกันอย่างมีระเบียบ ใส บริสุทธิ์ทีเดียว มองไปจากด้านบนลงไป อาจจะเห็น คลุมไปหมดเลยนะจ๊ะ ท่านนั่งขัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนา หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา วางใจเบาๆนะจ๊ะค่อยๆทำใจนิ่งๆนุ่มๆละมุนละไมสบายๆค่อยๆนึกไปเรื่อยๆจำภาพองค์พระให้ดี แต่อย่าไปเค้นภาพนะจ๊ะ แต่ถ้าจำไม่ได้ก็วางใจนิ่งเฉยๆจะภาวนาสัมมาอรหังในใจไปด้วยก็ได้ ต่างคน ต่างทำกันไปเงียบๆนะจ๊ะ สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ